สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 452 นะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆ คนน่ะรู้แล้วว่าผมจะคุยถึงเรื่องอะไร เพราะก็ได้ดูจากหน้าปกของคลิปใช่ไหมครับ จริงๆ อ่ะ ผมไม่อยากทำคลิปของน้องเลย เพราะว่าตัวผมเองก็สงสารนะครับ ถ้าพูดคลิปออกมาแล้วเหมือนเป็นการซ้ำเติม ทีนี้ผมก็ได้ขออนุญาตน้องแล้วนะครับ ว่าพี่ขอนำเรื่องราวของเราอ่ะไปทำคลิปได้ไหม โดยน้องผู้ชายคนนี้ได้มาหาผมที่จุดจอดวินมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ก็คือลอตเตอรี่ของน้องนะครับ อยู่ในมือของผม ไอ้ใบที่ไม่ถูกนั่นแหละครับ แต่ไอ้ใบที่ถูกน่ะมันอยู่กับคนอื่นนะครับ แล้วมันก็เป็นความทรงจำไปตลอด แล้วตัวของผมเองอ่ะก็ได้พาน้องผู้ชายคนนี้ไปที่ร้านของเฮียนะครับ วงเล็บก็คือเฮียคนที่ขายลอตเตอรี่ แล้วเฮียก็เล่าให้ผมฟังว่าไอ้น้องผู้ชายคนนี้ได้นำลอตเตอรี่มาคืนเฮียจริงๆ โดยคืนในวันที่ 17 มกราคม 2568 ในเวลาช่วงเช้านะครับ อ่ะ ผมเองก็จะไม่พูดมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆ กันนะครับ บุญมีแต่กำบังนะครับผม สวัสดีครับพี่อ๊อฟ ผมชื่อเกือบรวย วงเล็บนามสมมุตินะครับ อายุ 42 ปี วันนี้ผมมีเรื่องอยากแชร์ ประสบการณ์เกือบรวยของผมครับ ผมทำงานเป็น รปภ. อยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร เงินเดือนของผมก็ไม่ตายตัวครับ ถ้าควงกะบ่อยๆ ก็ได้เยอะครับผม หลักๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 19,000 บาท ส่วนแฟนของผมทำงานในบริษัทเงินเดือน 13,000 บาทครับ แฟนของผมเป็นคนบ่นเก่ง ขี้เหนียว เงินเดือนของผมทุกบาททุกสตางค์จะต้องถึงมือเขา ถ้าหายไป 400 ถึง 500 บาท เป็นเรื่องเลยครับ แต่ถ้าผมบอกก็ไม่มีอะไร แต่ผมเป็นคนชอบเล่นหวย ในแต่ละงวดผมจะขอแฟนซื้อลอตเตอรี่ งวดละ 2 ใบก็คือ 200 บาท ในครั้งก่อนๆมันก็มีถูกบ้างครับ อย่างเช่น 3 ตัวหน้าถูก 2 ครั้ง 3 ตัวหลังถูก 3 ครั้ง และก็ 2 ตัวถูกประมาณ 5-6 ครั้งครับ แต่รางวัลใหญ่ๆ ผมไม่เคยถูกเลยครับ แต่ไอเรื่องที่ผมอยากให้พี่อ๊อฟทำคลิปให้ มันก็คือเรื่องหวยนี่แหละครับ ผมจำเป็นต้องได้ระบาย เพราะผมนอนไม่หลับมา 2-3 คืนแล้ว เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือในวันที่ 13 มกราคม 2568 ผมได้ขอเงินเมียของผมไปซื้อลอตเตอรี่ เมียของผมก็ให้เงินผมมา 500 บาท และผมก็ได้นำเงิน 500 บาทไปซื้อลอตเตอรี่ ที่ร้านเฮียที่สนิทกัน ผมก็ได้ไปเห็นเลขถูกใจก็คือ 18 ก็ได้ดึงมา 1 ชุดก็คือ 2 ใบนะครับ หมายเลข 901618 พอซื้อเสร็จแล้วก็ได้คุยกับเฮีย แล้วก็บังเอิญไปเจอเลข 779 ผมชอบมากครับ แต่จะให้เปลี่ยนผมก็รักพี่เสียดายน้องครับ ก็เลยคิดในใจว่าเอาอีกชุดดีกว่า เมียคงไม่ด่าหรอก และก็ได้ดึงชุดเลข 779 ก็คือ 2 ใบมาอีก 1 ชุดนะครับ หมายเลข 807 779 ฟังอีกทีนะครับ หมายเลข 807 779 เหลือเงินอยู่ 100 บาท พอกลับไปถึงห้อง ให้เงินเมีย 100 บาท เมียก็ถามผมว่าเงินหายไปไหน 400 บาท ผมก็บอกกับเมียว่าซื้อหวยมา 2 ชุด ก็คือ 4 ใบ ใบละ 100 บาท รวมเป็นเงิน 400 บาทพอดี พอเมียผมได้ยินก็โมโหหนักมาก ด่าทอผม ให้ผมเอาหวยไปคืนเขา และให้เอาเงินกลับมาคืน ผมก็เถียงใจขาดเลย และก็พูดกับเมียว่าเผื่อมันจะถูก มันจะอะไรกันนักกันหนา กับเงินแค่ 200 บาทเอง นานๆทีจะซื้อ 2 ชุด และเมียผมก็ได้ด่าผม เอาแบบไม่เลือกหน้าเลย สิงสาราสัตว์มาหมด บางทีก็ด่ายันพ่อกับแม่ โอ้โห หนักมากนะครับผม มันบ่อยมากครับพี่อ๊อฟ กับเฉพาะเรื่องเงิน และนับจากวันนั้นมาทุกเช้าและทุกเย็น ก็ด่าผมเรื่องหวย 4 ชุดนี้ทุกๆวัน แถมยังพูดกับผมว่า เอาไอ้หวยชุดนี้ก็คือหมายเลข 807779 ไปคืนเขาซะ ผมรำคาญมาก โดนด่าทุกวัน และในที่สุด จนวันที่ 17 มกราคม 2568 ผมได้เอาหวยชุดหมายเลข 807779 ฟังอีกทีนะครับ ชุดหมายเลข 807779 ไปคืนกับเฮีย เฮียก็รับซื้อคืน เพราะเฮียก็เข้าใจผม และก็ได้ให้เงินผมมา 200 บาท แต่ไอ้เลข 901618 เมียของผมเขาเก็บเอาไว้ เพราะมันเป็นเลขทะเบียนรถของเขา และหลังจากนั้นผมก็ได้เอาเงินไปให้เมีย เพื่อตัดความรำคาญ และก็ได้ไปทำงาน แล้วผมก็ยังได้ไปพูดกับเพื่อนๆ ที่เป็น รปภ. ด้วยกันว่า เอาลอตเตอรี่ไปคืนเฮีย เมียมันบ่น และเพื่อนของผมก็พูดแซวขึ้นมาว่า ถ้าชุดนั้นมันเป็นรางวัลที่ 1 เอ็งซวยเลยนะ ผมก็พูดกับเพื่อนว่า ข้าก็กลัวอยู่เหมือนกัน และผมก็ทำงานมาเรื่อยๆ จนใกล้จะ 4 โมง เพื่อนของผมตะโกนถามผมไปว่า เอ็งถูกหวยไหม หวยมันออก 23 ล่าง ส่วนบนออก 779 ตอนนั้นผมไปตรวจงานด้านหลังบริษัท จึงไม่รู้ว่าหวยออกอะไร ได้ยินแต่เขาพูดกันว่าล่างออก 23 แต่ไอ้ที่สำคัญคือบนออก 779 เอ๊ะ มันตรงกับเลขท้าย 3 ตัว ที่เราเอาลอตเตอรี่ไปคืนเฮียเลย ผมจำได้อย่างแม่นยำเลยว่า เลขข้างหน้าลอตเตอรี่ที่ผมเอาไปคืนเฮีย มันก็คือหมายเลข 807 อย่านะ คงไม่ใช่นะ ให้เป็นเลขอื่นนะ ที่ไม่ใช่เลข 807 แล้วผมก็ได้หยิบโทรศัพท์ พิมพ์คำว่าตรวจหวยงวดที่ 17 มกรา 68 แล้วมันก็ขึ้นว่ารางวัลที่ 1 งวดที่ 17 มกราคม 2568 เลขที่ออก 807779 ฟังอีกทีนะครับ 807779 ผมเข่าทรุดเลย แทบเป็นลม และผมก็ได้โทรศัพท์ไปด่าเมียของผม เมียของผมก็ไม่พูดอะไร เพราะเขารู้อยู่แก่ใจ ว่าได้หยิบลอตเตอรี่หมายเลข 807779 ให้ผมเอาไปคืนเฮีย และหลังจากนั้นผมก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปหาเฮียคนที่ขายลอตเตอรี่ พอเฮียเจอหน้าผม เฮียก็ทักผมว่า โอ้โห เราเกือบเป็นเสี่ยแล้ว เกือบได้ 12 ล้าน และผมก็ได้ถามเฮียว่า ใครซื้อไปเฮีย เฮียก็บอกกับผมว่า น่าจะเป็นหนุ่มที่ทำงานธนาคาร เพราะเขาตามหาซื้อเลข 79 อยู่ เพราะตอนนั้นเฮียยังไม่ได้ดูกล้องวงจรปิด แต่เฮียก็จำไม่ผิดแน่ๆ เพราะเช้าวันที่ 17 มกราคม เลขสวยๆ มันก็จะไม่ค่อยเหลือในแผงแล้ว หลักๆก็จะเป็นเลข 0 หรือเลขเบิ้ลที่เหลือ ผมยิ่งฟังเฮียพูด ผมก็ยิ่งช้ำใจ แสนเศร้าใจ รางวัลที่หนึ่งไปนอนอยู่ในห้องของผม 3 คืน แต่ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของหรือครอบครองเงิน 12 ล้าน ทุกวันนี้ผมก็ยังนอนไม่หลับ แฟนผมก็เงียบ ไม่พูดอะไร ผมไม่อยากทำอะไรเลยครับพี่อ๊อฟ และไม่อยากซื้อหวยอีกต่อไป แล้วมันจะมีอีกไหม ที่ผมจะมีโอกาสแบบนี้อีก มีแต่จะต้องตุยจากโลกนี้ไปเท่านั้นเอง ผมขอฝากเรื่องราวของผมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่อ๊อฟ ขอบคุณครับ จบลงแล้วนะครับ เรื่องราวของไอทิดคนหนึ่ง แม่ เกือบจะได้ 12 ล้านอยู่แล้วนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ปัญหาเรื่องของครอบครัว มันเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก ผู้หญิงบางคนนะครับ ก็เหลือเกินจริงๆ แฟนซื้อลอตเตอรี่แค่ 2 ใบ ก็ปล่อยไปเถอะนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว โดยตัวของผมนะครับ ก็ถามน้องนะครับว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเขาหรือเปล่า น้องก็บอกว่าไม่มีนะครับพี่อ๊อฟ เงินเก็บบางส่วนผมก็มี แต่แฟนของผมอะนิสัยแบบนี้จริงๆ คือทุกระเบียบจริงๆ วงเล็บก็คือขี้เหนียวนะครับ อ่ะว่ากันไปนะครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้ชายคนนี้นะครับ ค่อยๆพูดกัน ค่อยๆเคลียร์กันนะครับ เพราะปัญหาครอบครัวมันเป็นปัญหาใหญ่ มันเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อน เดี๋ยวพี่จะสอนเราอย่างหนึ่งนะครับ สมมติถ้าเราซื้อหวย หรือเก็บลอตเตอรี่ 2 ชุดนี้ไว้ รางวัลที่ 1 ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 มันอาจจะไม่ออกเลขนี้ก็เป็นไปได้ เพราะการที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะถูกรางวัลที่ 1 หรือรางวัลอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันว่ารางวัลใหญ่ มันเป็นเรื่องของดวง มันเป็นเรื่องของโชคลาภ หรือไม่ก็เป็นการสะสมบุญ หรือบุญกิริยาวัตถุมาตั้งแต่ในชาติปางก่อนนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ เราก็ต้องยอมรับความจริง แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวของตัวเองนะครับ ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็อยู่กับความเป็นจริง ถึงแม้ว่าตัวของเราจะพลาดโอกาสถูกรางวัลที่ 1 12 ล้านในงวดนี้ แต่วันพระไม่ได้มีวันเดียว วันเวลาและโอกาสไม่ได้มีเฉพาะแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว มันยังมีครั้งต่อไปเสมอ ไม่แน่นะครับ ตัวของน้องอาจจะถูกรางวัลที่ 1 12 ล้านก็เป็นไปได้ ขอให้เราตั้งใจทำหน้าที่การงานให้ดีที่สุดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผม โอเค ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ